ลมระดับบน ห้าร้อยเฮกโตปาสคาล พัดสอบคืนนี้ เปิด สามสิบเอ็ด รายชื่อจังหวัดเน้นๆขณะนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย รวมถึงทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยจะเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันอังคาร จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพุธ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา ตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด พังงา กระบี่ ตรัง สตูล และภูเก็ตนอกจากนั้นแล้ว ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสมโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ไว้ด้วย ในด้านของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาของวันนี้ ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และรองลงมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยจะมีฝนตกหนักเข้ามาร่วมด้วยในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันในบางพื้นที่ก่อนไม่ทุกพื้นที่นะครับและจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้า ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมาลาวเวียดนามทางตอนบนในคืนนี้ทำให้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นประกอบกับจะมีลมตะวันออกระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลพัดสอบเข้ามาบริเวณภาคอีสานโดยจะทำให้มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงค่ำดึกจนถึงเช้าหลังจากนั้น ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานทางตอนล่าง และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นตลอดทั้งช่วงจะทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับส่วนในด้านของฝนในวันนี้จะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นแต่ไม่ทุกพื้นที่อาจจะตกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นภาคเหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีฝนตกหนักเข้ามาร่วมด้วยบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และตากส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาร่วมด้วยในบางพื้นที่บริเวณเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคกลางฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและลพบุรี ภาคตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งนะครับ ฝนในช่วงนี้จะมีลักษณะของการกระจุกเป็นส่วนมาก ฝนกระจายมีได้ โดยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละภาค ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกภาค รวมถึงในทุกจังหวัด โชคดีกันทั่วหน้า ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล มีน้ำมีท่าในการทำเกษตรกรรม หว่านปุ๋ย เพื่อให้ต้นข้าวเจริญงอกงาม แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับผม ขอบคุณครับ ต่อไปเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ Windy ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน ภาคตะวันออกทางตอนบน ภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงอีสานทางตอนกลางในบางพื้นที่ และในบางพื้นที่ของบริเวณภาคอีสานทางตอนบน อาจจะมีตกข้ามคืนได้ โดยจะเน้นบริเวณบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี รวมถึงบริเวณจังหวัดเลย และนครเวียงจันทร์สปปลาว ขอให้เตรียมตัวรับมือไว้ด้วยในคืนนี้ นอกนั้นกลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจุกในบางพื้นที่ยังไม่ครอบคลุมในทุกพื้นที่ ในด้านของฝนสะสมในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า กลุ่มฝนในวันนี้เป็นกลุ่มฝนที่มีลักษณะของการกระจุก มีตกได้แค่ในบางพื้นที่ จะเน้นบริเวณภาคอีสานทางตอนบน ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน ภาคตะวันออกทางตอนบน รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกในบางพื้นที่ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับในวันนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ฝนตกทั่วฟ้า ให้ฝนตกในเร็ววันนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ